สวัสดีเพื่อนๆนักเทรดทุกท่านนะครับ สำหรับเหรียญครับ ก็เหมือนที่ผมเคยบอกในคลิปก่อนๆนะครับว่า ตัว RSI นะครับมันเกิน 80-90 แล้วเกิดการ overbuy มานะครับ มีผู้เล่นรายใหม่เข้ามาในตลาดคริปโตนะครับ เห็นเหรียญมันขึ้น แล้วก็อาจจะเกิดความโลภนะครับ เข้าซื้อในราคาที่มัน 300 400 กว่าๆนะครับ ซึ่งจริงๆอ่ะเจ้ามือที่เขาซื้อไว้เยอะๆเขาซื้อมาตั้งแต่ราคาหลักสิบแล้วนะครับ เขาพร้อมเทขายกันอยู่นะครับ ซึ่งวันนี้ก็เป็นวันที่เขาเลือกจะ เททั้งตลาดนะครับ โดยราคานะครับสูงสุดของวันนะครับอยู่ที่ 480 นะครับ ต่ำสุดของวัน ร่วงมาที่ประมาณ 147 แล้วก็ราคาปัจจุบันก็ดีดขึ้นมาอยู่ที่ประมาณ 230 220 นะครับ ซึ่งราคาก็ได้ร่วงไปกว่า 60% นะครับ วันเดียว ก็คือถ้าทุน 10,000 เข้าตอนยอดดอยนี่ก็จะเหลือแค่ประมาณ 3-4 พันนะครับ ก็ถือว่าหนักหนาเลยทีเดียวนะครับสำหรับตัวครับนะครับ คราวนี้เดี๋ยวผมจะมา ชี้ แนวทางการแก้ไขนะครับ ว่าถ้าเพื่อนๆติดดอยหนักๆนะครับ ทั้ง 3 ตัวเลยทั้งเหรียญ SIX ทั้งเหรียญครับ แล้วก็เหรียญ JFIN นะครับ จะใช้หลักการเดียวกันนะครับ มาดูตรงสีส้มก่อนนะครับ สมมุติว่า เพื่อนๆดอยอยู่ที่ 10,000 บาทนะครับ ราคาครับที่เพื่อนๆซื้อเนี่ยอยู่ที่ 400 นะครับ วิธีนี้จะเป็นวิธีการอัดทุนเพิ่มนะครับสำหรับคนที่มีทุนเพิ่มนะ ผมจะคำนวณนะครับว่าราคา 400 บาท ดอยที่ 10,000 บาทนะครับ มีเหรียญครับอยู่ 25 เหรียญนะครับ ในฝั่งสีส้มนะ แล้วก็ฝั่งสีม่วงนะครับ ก็คือเราอัดเพิ่มอีก2ขอโทษทีครับ เราอัดเพิ่มอีก 10,000 บาทนะครับ ราคาครับปัจจุบันอยู่ที่ประมาณ 200 นะครับ อาจจะต่ำได้มากกว่านี้นะครับ อันนี้ผมเป็นกรณีตัวอย่างนะครับ อัดเพิ่มอีก 10,000 นะครับ ที่ราคา 200 แสดงว่า เป็นไงครับ เราได้เหรียญครับเพิ่มอีก 50 เหรียญ ในราคาที่ถูกลงนะครับ เพราะฉะนั้นราคาเฉลี่ยของครับเนี่ยก็จะเท่ากับ 400 บวกด้วย 200 นะครับ ก็คือตรงสีส้มตรงนี้นะครับ บวกด้วยสีม่วง 400 บวก 200 หารด้วย 2 นะครับ ก็จะเป็นราคาเฉลี่ยที่ 300 บาทนะครับ ซึ่งเราจะมีโอกาสที่หลุดดอยง่ายขึ้นนะครับ ข้อดีของการอัดทุนเพิ่มคืออะไรนะครับ ข้อดีคือเราได้เหรียญเพิ่มใช่ไหม จากตอนแรกเราได้อยู่ 25 เหรียญนะครับ ในฝั่งสีส้มนะ แล้วก็ฝั่งสีม่วงเราได้เพิ่มมาอีก 50 เหรียญนะครับ หลังที่เราอัดไปก็รวมได้เป็น 75 เหรียญนะครับ ราคาเฉลี่ยของเหรียญครับ ที่เราซื้อก็จะอยู่ที่ 300 บาทนะครับ แต่ทุนเราจาก 10,000 บาทก็จะเพิ่มเป็น 20,000 บาทนะครับ ข้อดีคือได้เหรียญเพิ่ม แล้วก็ราคาเหรียญถูกลงนะครับ เหลือ 300 บาทต่อ1ครับนะครับ หลุดดอยง่ายขึ้นนะครับ ข้อเสียคือถ้าทุนน้อยนะครับ หรือว่าเงินร้อนนี่ก็ไม่ควรที่จะใช้วิธีนี้นะครับ ถ้าในกรณีที่แบบเงินสบายๆนะครับ ไม่ได้มี ปัญหาในรายจ่ายชีวิตประจำวันก็สามารถใช้ วิธีนี้ได้นะครับ โอเค คราวนี้ต่อไปมาดู ตัวแนวรับแนวต้านของตัว KUB นะครับ แล้วก็ดูว่ามันจะมีแนวโน้มที่จะกลับตัวได้ไหมนะครับ โอเค มาดูใน CDC Action Zone ใน Time Frame 4 ชั่วโมงก่อนนะครับ CDC Action Zone เนี่ยแท่งสีเหลืองความหมายก็คือแนะนำให้ กระโดดออกนะครับ ในตอนนี้ก็คือราคามันยังมีสิทธิ์ที่จะร่วงได้อยู่นะครับ ราคาปัจจุบันอยู่ที่ประมาณ 228 บาทนะครับ คราวนี้มาดูตัว Indicator Sto RSI นะครับ Sto RSI เนี่ยก็คือลงสุดแล้วนะครับ แต่ว่าไม่รู้ว่ามันจะลงเพิ่มอีกหรือเปล่านะครับ เพราะว่าตัว Indicator สัญญาณมันสุดแล้วแค่นี้ก็คือแบบลงถล่มทลายนะครับ ใน Time Frame 4 ชั่วโมงนะครับ MACD นะครับ ตัว MACD ก็จะสังเกตนะว่า จาก 3 แท่งล่าสุดนะครับ 3 แท่งล่าสุดเนี่ย MACD ตัดลงนะครับ ยังไม่มีสัญญาณการกลับตัวขึ้นใน Time Frame 4 ชั่วโมง โอเค มาดูใน Time Frame สั้น 1 ชั่วโมงบ้างนะครับ เมื่อกี้ 4 ชั่วโมง CDC Action Zone เป็นสีเหลืองใช่ไหม แต่ว่าใน Time Frame สั้นกว่านี้นะครับ 1 ชั่วโมงก็คือเป็นสีแดงติดต่อกันมา 1 2 3 4 6 7 8 9 แท่งนะครับ ถ้ามันเป็นสีแดงติดต่อกันเรื่อยๆนะครับ ไอตัว CDC แท่ง 4 ชั่วโมงจากสีเหลือง ผมเปิดตัว 4 ชั่วโมงนะครับ จากสีเหลืองมันก็จะกลับกลายเป็นสีแดงด้วยนะครับ เพราะว่า time frame ระยะสั้นก็จะส่งผลต่อ time frame ระยะยาวนะครับ คราวนี้มาดูตัว Sto RSI นะครับ เหมือนตัดขึ้นมาได้นิดเดียวนะครับ แล้วก็ไม่มีสัญญาณขึ้นต่อนะ ลงต่อนะครับ MACD ก็ยังไม่มีสัญญาณตัดขึ้นนะครับ ถ้าจะถัวเฉลี่ยในตอนนี้ก็อย่าพึ่งดีกว่านะครับ จะสังเกตว่านะครับในแนวรับของตัว KUB เนี่ย ราคาจะลง ส่วนใหญ่นะ ลงไปวันนี้นะครับ ทะลุ 200 ร่วงลงไปถึง 150 นะครับ แต่ร่วงลงไปแป๊บเดียวนะครับ ไม่กี่นาทีนะครับ ราคาก็ดีดมาประมาณ 200 นะครับ ก็ถือว่าแนวรับนี้เป็นแนวรับที่ต้องลุ้นนะครับ ว่าราคาปัจจุบันเนี่ยจะร่วน หล่นต่ำกว่า 200 อีกหรือเปล่านะครับ เพราะถ้ามันร่วงต่ำกว่า 200 เนี่ย เจอกันที่ 112 บาทเลยนะครับ ก็ถือว่าร่วงหนักมากนะครับ แต่ผมคิดว่า 200 นี้น่าจะเป็น แนวรับที่สุดแล้วนะครับสำหรับเหรียญครับนะครับ หรืออาจจะร่วงต่ำกว่า 200 อีกนิดนึงนะ ประมาณ 180 นะครับ คิดว่านะไม่น่าจะร่วงลงกว่านั้นนะครับ เพราะว่าก็มี หลายๆคนนะครับ หลายๆ user เข้ามาเทรดในกระดานคริปโตกันมากขึ้นนะครับ โอเค มาดูใน Technical Analysis 1 ชั่วโมงนะครับ ก็ indicator ทั้งหมด 26 ตัว ยังแนะนำให้ขาย 13 ตัวนะครับ เป็นกลาง 10 ตัว แล้วก็ให้ buy แค่ 3 ตัวนะครับ ใน time frame 4 ชั่วโมงนี่ถือว่าเป็นกลางนะครับ ก็คือให้ ขาย 8 ตัวนะครับ เป็นกลาง 9 ตัว แล้วก็ให้ buy 9 ตัวนะครับ โอเค คราวนี้ถ้าจะเข้าซื้อควรเข้าซื้อที่ราคาไหนนะครับ ราคาแรกที่ผมจะแนะนำก็คือ 200 บาท แต่อย่าใช้ทุนทั้งหมดซื้อนะครับ เพราะกันมันร่วงลงไปในกรณีที่เกิด เคสที่มันแย่กว่านี้นะครับร่วงไปถึง 112 นะครับ ก็จะได้มีเงินช้อนซื้อเพื่อทำการถัวเฉลี่ยเหมือนต้นคลิปที่ ผมได้กล่าวไว้นะครับ โอเคสำหรับบทวิเคราะห์ในวันนี้นะครับ ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับสำหรับทั้งครับ SIX แล้วก็ JFIN นะครับ สามารถใช้วิธีถัวเฉลี่ยได้เหมือนกันนะครับ ที่แนวรับของมันนะครับสำหรับวันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมครับ